สวัสดีครับทุกท่านนะ
หนูได้บ่ตรงหันตรงกองอยู่หันไหม
ตอนนี้ร้าน นะ หลังคาเหล็กมาถึงแล้วนะท่านผู้ชม ซับตะวันหลังคาเหล็กนะ
ใช่
ไฟออกก่อนเพิ่นสิวางไว้นี่บ่ วางไว้นี่เนาะ
นี่นะท่านผู้ชมของมาถึงแล้วโอ้ลิ้นจะพันกัน
นี่ FC หลังคามาแล้วครับซับตะวันหลังคาเหล็ก เดี๋ยวหา
ของมาถึงแล้วท่านผู้ชมของใหญ่
คาดว่า
ของที่เรารอคอย
วันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มุงเนาะ
ใช่
มันกระเทือนแล้วนะพี่ใกล้ค่ำแล้ว
คำพอดีเนาะ
ใช่
เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเขาจะมาช่วงบ่าย
กว่าจะย้ายนั่งร้านย้ายอะไรน่าจะมันกระเทือนแล้ว
เขามาสักค่ำเลย
เอาเลยลงเลย
พรุ่งนี้ดีกว่า
ลงคนเดียวมาลงช่วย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 หน่อยช่วยหน่อย
ฮะคนเดียวบ่
มาคนเดียว
เขาน่าจะประสบการณ์เยอะกว่านะ
เหรอ
เอาลงมาแล้วเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยว มันเสียหายเสียอะไรก็
เอาลงสูงเนาะเพราะว่ากลัวมันเสียหายนะ เดี๋ยวเพื่อน
ยาวสุดเลยนะ
นี่นะหลังคามาแล้วนะท่านผู้ชม
ยาวสุด ตัวบ้าน6 เมตร 30นะ
อลูซิ่งมาแล้ว
นี่ครับพี่หลังคาแผ่นแรกลงมาแล้ว
เหมือนต้องเดินหน้าอีกนิดนึงนะ
ยาวเสมอ
โอมจงหยุด โอ้สุดยอดเลย
ยาวนะครับคือเอาขึ้นก็คือยิงก็คือเสร็จเลยไม่ต้องตัด
สำรวจสำรวจอย่าสำรวจ
มาเช็คของ
ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ
นี่นะ ก็ มาผู้เดียวเนาะ
ลูดเธอเดียวได้ปะ
ผมก็อยากช่วยอยู่แต่ว่า
ช่วยกัน
กลัวว่ามันไม่ลงตัวกันนะ
กลัวมันเกะกะเพื่อน
ใช่กลัวจะเกะกะเพื่อน
เป็นอลูซิ่งที่ไม่ได้ว่าบางสุดนะท่านผู้ชมแบบหนาอยู่ประมาณกลางๆเนาะ เนี่ย ความหนาอยู่ประมาณกลางๆนะ เดี๋ยวผมไปเช็คของก่อนความหนา
ได้อยู่ โอเคอยู่
ได้พี่เนาะ
28ได้
โอ้
38ได้อยู่
เอา โอเคอยู่ได้อยู่
แล้วก็ถุงน็อตก็เอาลงแล้วนะครับ เอกก็ต้อง
น็อต 2ถุง
ถือน็อต2ถุง
นี่นะน็อต2 ถุง
กับปฏิทิน1ใบ
ที่โป๊ะป่ะ
ไม่ แต่ไม่น้อยได้หลายเลยจากเนี่ย
แล้วก็ปฏิทิน
สรุปแล้วเอาแบบนี้
อู้ ดูไม่ได้ดูไม่
เจ้าของบ้านถูกใจมาก
ได้ ไม่รู้รูปอะไร ดูไม่ออก
FC ว่าไง
นี่นะอลูซิ่งก็มาส่งนะท่านผู้ชม
ก็ตั้งชื่อคลิปอยู่ด้วยนะ FC
การเอาลงเนาะ
ขออภัยเป็นอย่างสูงนะ
ก็สไลด์ลง
ผมไม่ให้อภัย
เรา
ด่วน
ง่ายๆเลยนะครับ
ทำงานคนเดียวสะดวกกว่า
ใช่เขาทำคนเดียวมันจะคล่องกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ถ้าเราไปช่วยเราอาจจะเป็นตัวถ่วง
เอออีกจะคนเลย
ถ้าเราไปมันจะเกะกะ
เขา
เรามันงานเขา
เฮ้ยพี่บ่าวเพิ่งเห็นนะพี่บ่าวใส่เสื้อกลับหน้ากลับหลัง
เรียนแบบใบใหม่กระทัน อย่ามั่ว
นี่ XXL อยู่ข้างนอก
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอปอน
เฮ้ยว่าปลัดปลัดปลัด
เขาเรียกว่าใส่เสื้อหน้า
เสื้อนายอำเภอ
A หน้า B
เรียนแบบใบกระทัน
XXL อยู่ข้างหลังนี่ เขาอยากท่วงแต่ท่วงก็ว่าอยากใส่แบบนั้น
FC
โอ้เร็วมากเลย
โอ้เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว ลงมาเร็วมากเลย
พี่เอกเช็คของก่อน
จริงด้วยดูพี่บ่าวครับ
เฮ้ย
ครบไหม
ทำไมแต่เสื้อ XL อยู่ข้างหลังอ่ะ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพี่ไม่ทัก
พี่เอกเช็คของก่อน
ไหนผมดูหน่อยผมเผื่อว่าผมตาฝาด
เพราะว่า
อย่ามั่วละ
กลัวว่าพี่
อ๋อ มันจะเป็นข้างในเนาะมันจะเป็นข้าง
5
ใส่ร้าย
นอกอยู่เนาะเออพูดผิด
ใส่ร้ายเปล่า
นี่
7
นี่ยังเป็นเสื้อข้างนอกอยู่นะครับนี่
8 9
ยาวเนาะ
9แผ่นนะ
เดี๋ยวเช็คความยาวก่อนแป๊บนึง
อย่า ไปแล้ว
ความยาวลองดึงดู
ผมต้อง
นี่ตลับเม็ดที่ขาดนะเอาตัวนั้นเลย
ขอเช็คความยาวก่อนนิดนึง
เป็นไงล่ะทักแล้วแกว่าไง
เพื่อความชัวร์นะ6เมตร 30 เนาะ
นี่เช็คความยาวนะท่านผู้ชม
จับเนี่ย
ลาสุดท้าย
ถ้ายาวไม่ตามที่สเปคเรา เราก็อาจจะ
9แผ่นนะครับยาว
ต้องได้คืนนะท่านผู้ชม
โอ้วัดโชว์เอพีตัวที่งานก่อนครับสุดท้ายนะครับผมสุดท้าย
สี่
บ่าวไทโต้สวัสดีครับรอครับรอรอใด
เช็คความยาวนะท่านผู้ชม
หรือว่าสวัสดีทุกท่านแต่วันนี้ไม่ได้มูเนาะ
ครับผม
วันนี้ค่ำซะก่อน
เหมือนกับเดินนะวันนี้พรุ่ง
ข้ามก่อนมาเทิ
โอเค
นี้อาจจะได้ลุย
ร์นกลับก่อน
โอเค
เอาดิไปเดินทางเลย
ความยาวผ่าน
กี่บาทมา
อ่ะกลับบ้านได้เลยครับอ๋อเหรอ
จ่ายเงินคนก่อนจ่ายเงินคนก่อน
เจ้ากลับเจ้าจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเจ้าไม่ต้องอยู่
ในที่สุดก็ถึงวิน
สำคัญ
อ๋อเตรียม ดูราคานะครับ
นะครับผม
อ๋อตอนนี้เนาะ
ว่าจะเท่าไหร่
ยัง
ยัง อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
อ๋อเมื่อเช้าเพิ่นบอกว่า 5,300 นี่ไงเพิ่นลดให้
เลยนะ
โอ
219 บาท
โอ้
้
50 สตางค์
5,000 ถ้วน
เป็น 5,100
เหรอ
5,000เลยบ่ได้บ่
โอ้ย
ลดให้200กว่าบาทเลยนะ FC
อ๋อตอนนั้นนะเขาก็
ขอสาธุอนุโมทนาบุญกับ
ครับ ขอบคุณครับร้านซับตะวันนะฮะขอบคุณครับ
ร้านซับตะวันด้วยเนาะ
เออ
ร้านซับตะวันหลังคาเหล็ก
ลูซิ่ง
5,100เนาะ5,100เป๊ะ
<coughs>
อ่ะ1,000
แม่อัปเดต
เออ
2,000
เออ
3,000
เออ 4,000
4,000
5,000
5,000
100
100มีครบเลย
อ่ะถ้ามีพอให้ยืมนะ
5,100 บาทถ้วน
เป๊ะเลย
โอเค
หลังคาพร้อมน็อตใช่ไหมครับ
ครับผมนี่น็อต
น็อตมี
สองถุง
เจ๊กี้ไปทินมีรูปอะไรไปทินชูไปทิน
ดูหน่อยเร็วเซอร์ไพรส์
เผื่อพี่มีรูปแบบอยู่ป่ะ
จะลุ้น
ไม่มี
น็อต 2 ถุง
มีเหรอ
อันนี้ถุงละกี่ตัวครับนี่
ถุงละ100
ถุงละ100ก็200ตัวเนาะ
ตัวละ2 บาท
เส้นหับทองนะ
นั่นตัวละ2 บาทนะครับผม
ครับผม
นี่ตัวนี้ตัวนี้บ่
อ่ะ
ตัวนี้บ่
ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้มุงพรุ่งนี้มุงนะครับผมมุงแต่เช้าพรุ่งนี้นะครับผม
ภารกิจสำเร็จครับ
ครับผม
ถ้ามันไม่เด็ดนะถ้าเด็ดต้องรอช่วงเย็นนี่แหละพรุ่งนี้นะ
ก็อาจจะได้ลุยกันแต่เช้าพรุ่งนี้ยังไงก็
ถ้าเราไปทำอย่างอื่นได้
ถ้าอยู่มีอะไรทำอะไรอย่าง
เดี๋ยวรอดูเนาะ
เพราะว่าของมาเยอะแล้ว
อยู่นะครับ ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
งาน
วันนี้อาจจะ
สวัสดีครับ
เยอะพรุ่งนี้
ไม่มีอะไรมากมายวันนี้เรามานั่งโซเลียน พรุ่งนี้ค่อยลุยกันเต็มที่นะครับผม
5,100
5,100ถ้วนเนาะ
คลิปนี้ก็
อ่ะ
ก็
ประมาณนี้นะคะ
ครับผมขอบครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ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 
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรา
อ่ะ
เออ
ต้องเขียนใหม่เนาะอ๋อนี่ไงคนเขียน
ไม่นี่ไงเพิ่นเขียนไว้ให้นี่
ไอ้ก็แค่นั้น
เออ
ไงยอดในทุกท่านนี่
เออล่ะ
อ่ะโอเคครับผม
อ่ะ
เออ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณ
ลองดู นะฮะยอด
โอเคคลิปนี้ก็
ที่รับชมครับ
5100นะฮะเขาลดให้ 219.50 บาทนี่
จบแล้ว
ราคาเดิมเมื่อเช้านะทุกท่านนะ
1,500 บาทนะครับผม
สรุปเราจ่ายไป5100อ่ะดูไหมราคา
อ้าวทุกคน
อ่ะดูป่ะ
อันนี้ ฮะ เหรอ
อ่ะอะไร
ว่าจะบอกว่ามันเหลืออยู่เท่านี้นะ
อ๋อโอเค
เพราะ อันนี้คือ ในนี้แหละมันเหลืออยู่เท่านี้อ่ะ
อ่ะ อ่า
ก็ เงินในนี้นะสรุปคร่าวๆเนาะ
อืม
ยังไม่ใช่เป๊ะนะมันอาจจะมีบาท2 บาทที่ อยู่ในนี้แหละ
อือฮึ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 380
หนึ่ง
ตัวเลข 13 หมื่น
13380 13,380 คร่าวๆโดยประมาณนะทุกท่านตัวเลขกลมๆ
ครับผม โดยประมาณ เดี๋ยวผมไปสรุปอีกทีเดี๋ยวผมแจ้งไป
โอเค นะเบื้องต้นก็มาแล้วนะทุกท่านก็แผ่น หลังคาแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มุงนะเพราะว่ามันเย็นมากแล้วนะครับทุกท่านนะไปเวลาเลิกงานแล้วนะครับพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เราค่อยมามุงกัน วันนี้ก็มันใกล้เวลาแล้วเนาะมันถึงแล้วล่ะถึงเวลาที่เรากลับบ้านกันแล้วเนาะ เพราะว่าผมเคย บอกว่าอยู่เนาะก็ ถ้ากลับบ้านค่ำมันก็ไม่มีเวลาไปหาอยู่หากินนะพี่น้องผมมีเวลาเฮ็ดกับข้าวกลับไปแล้วมืดเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เทิน นะ พี่เบา ใช่และอีกอย่างเราก็มีภารกิจเนาะที่ไปนี่เนาะ นะช่วงเย็นก็เลย ถ้าขึ้นหลังคาเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ แผ่นหรือว่า2 แผ่นเนี่ยมันจะมืดเลย นะพี่น้อง ก็เลย กลับดีกว่าอ้าวคุณแม่ดีใจไหม หลังคามาแล้ว นี่นะคุณแม่ยิ้มไม่หุบเลย นะหลังคามาแล้ว นะฮะแล้วก็อิฐบล็อกก็มาแล้ว นะ คุณแม่ก็จะได้มีครบเลย นะ ก็จะมี มุกด้านหน้าเอาไว้นั่งกินข้าวยามเช้า มีห้องนอนแยกสัดส่วนนะ คุณแม่ก็นอนกับสามีอย่าไปเอาอีกนะพอแล้วเด้อลูกนะ
อุ้ย <laughs> พอแล้วพี่ตู่เลยได้ได้
พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ คุณแม่เนี่ยอยากอยู่ห้องไหน
โอ้ยอยู่ห้องไหนก็ได้แม่นะ
งั้นคุณแม่อยู่ห้องหลังเนาะ
ค่ะ
ให้ลูกๆอยู่ข้างหน้าเวลามีเพื่อนมีอะไรเคาะกระจกอะไรจะได้มองเห็นถนนได้
ค่ะ
แล้วก็มีห้องครัวคุณแม่ไม่ต้องทำครัวแบบเปียกๆแฉะๆแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
ค่ะ ค่ะ
สบายทีนี้ ฝนตกมาก็ชิว นะ
เราจะได้สบายก็วันนี้
อ่ะโอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ
เอามันเด้อ มัน